โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ช่องนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอนะครับสำหรับน้องที่ขอมานะครับว่าให้พี่ครับสอนเล่นปากหลามนะครับผมก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนเล่นนะครับผมว่าเล่นประมาณไหนนะครับผมว่าอีโมประมาณไหนแล้วเล่นประมาณไหนเนาะไป เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่ามาขั้นแรกนะครับทุกคนผมเปิดปุ่มน่าจะเห็นปุ่มแล้วใช่ไหมที่ผมกดข้างจอน่าจะเห็นนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละเป็นนึงนะก็นะครับวันนี้ผมก็มีน้องทาโร่นะมาเล่นด้วยเนาะไปมานี่มันตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงถนนบนก็ได้ถนนด้านบนก็ได้มาถนนด้านบนถนนด้านบนมาก็การเล่นมีดใช่ไหมหรือปากหลามอ่ะไม่ได้เล่นยากนะจริงๆแล้วอ่ะ เล่นค่อนข้างง่ายด้วยนะง่ายเลยอ่ะ สำหรับมือใหม่นะแต่จะลองเล่นให้ดูเนาะก็ คือมันจะมีบางประเทศนะครับที่มันจะล็อกคลิกขวาไว้ไม่ให้เรากดคลิกขวาค้างนะเช่นมันชื่ออะไรนะน้องพิกกี้ใช่ไหมก็มาเดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะครับประมาณไหนอ่ะดู โดนแทง เห็นไหม ดูนะ อันนี้วิ่งหนีใช่ไหมเราดูหมดละ ดู โอ้โหเรียบร้อยตายก่อนอันนี้ไม่ได้อีโมนะครับอันนี้ก็แทงธรรมดาเฉยๆตาย เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองอันนี้แค่แทงธรรมดานะเดี๋ยวต่อมาจะเป็นแบบอีโมนะเดี๋ยวน้องต้องลองปล่อยคลิกขวานะน้องได้ยินพี่เปล่า มาเดี๋ยวลองเองต้องปล่อยคลิกขวานะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าการลำ ก็มันจะกดได้หลายแบบกดแบบ spacebar รัวๆอย่างนี้ อย่างนี้ก็เสี่ยงขึ้นลำแบบเมื่อกี้นี่นาฏศิลป์จะขึ้นแบบนี้แต่ว่าที่ผมกดเมื่อกี้คือกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้แป๊บนึงแล้วก็ปล่อย แค่นั้น ก็ต้องดูจังหวะด้วยมาดีกว่ามาเดี๋ยวมาจะสอนวิธีการหลบนะครับ น้องลองแทงมา ดูแทงมาเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็คือวิธีการหลบนะครับหลบปากหลามนะครับเห็นไหม เห็นไหมมันจะหลบได้ประมาณนี้กดตามที่ผมกดเลยดูคีย์บอร์ดข้างด้านซ้ายมือก็ได้ มันจะเห็นชัดๆเลย นี่แต่แทงยาวมานี้คือหลบไม่ได้แน่นอน 100% เรียบร้อยตายกู ก็วิธีการหลบก็แบบเมื่อกี้เลยนะครับก็คือเราจะกด spacebar นะครับคือกะจังหวะให้ถูกนะว่าเขาจะแทงมาตอนไหนคือถ้าเขาแทงมาปุ๊บเรากด spacebar ใช่ปะมันก็จะหลบได้เลย อาจจะลองดูเอาลองมาอีกรอบนึงเอาแทงมาเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม แต่ว่าถ้าแทงยาวมาหลบไม่ได้นะครับถ้าแทงยาวมาเราต้องสวนอย่างเดียว น้องลองแทงยาวมา นี่ต้องสวนแบบนี้ไป แทงมาอีกแทงมาอีกแทงมาอีก เฮ้ย นี่ต้องสวนแบบนี้นะครับ ไป เรียบร้อย ตายอีกแล้วเหมือนเดิม มา ต่อ ก็วิธีการเล่นนะครับก็คือว่าเดี๋ยวลองน้องอันนี้ยังไม่ต้องแทงกันนะยืนจ้องหน้ากันเฉยๆนะก็คือวิธีการเล่นนะครับสมมุติว่าเราวิ่งมาเจอศัตรูใช่ไหมเรากดคลิกขวาใส่เลยมันจะล็อกอย่างนี้จากนั้นเราคือกดแทงได้เลยอย่างนี้ หลบรอเขามาสมมติว่าลองแทงมาน้องลองแทงมา หลบแล้วก็เราก็แทงกลับคืนเห็นไหม สมมุติถ้าคนเล่นเป็นเขาก็จะหลบได้ลองดูแทงมา แล้วก็ปาดขึ้นอย่างนี้เห็นไหม สมมติถ้าผมแทงไปใช่ไหมอย่างเงี้ยเอาตายน้องเอาน้อง โอ้โหแล้วไม่รีเลือดสุดยอด เดี๋ยวลองให้ใหม่นะเดี๋ยวลองให้ดูใหม่ก็อันนี้คือวิธีการหลบเนาะวิธีการเล่นเนาะ เข้ามาใกล้ๆกดคลิกขวาไปเลยกดคลิกขวาไปเลยอย่างเงี้ยคือรอเขาจะเล่นเชิงเราเดี๋ยวเขาจะแทงเราแล้วก็สวนกลับอย่างเงี้ย ลองดู สวนกลับเห็นไหม แล้วก็ปั๊มยาหลบได้ ดู หลบแล้วก็ปาดได้ น้องลองปั๊มยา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 สมมุติถ้าเขาปั๊มยาอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็แค่บูทอย่างงี้ เห็นปะเอาใหม่เอาใหม่ลองปั๊มยาใหม่เนี่ย เห็นไหมเราก็จะบูทเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะ เอาปั๊มยาใหม่ปั๊มยาใหม่ปั๊มยาใหม่ ไม่ถึงนะนี่เราก็จะบูทเขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปาดได้เลยเห็นไหม มันแล้วแต่มุมด้วยจริงๆแล้วไอ้มุมบูทแล้วปาดได้ส่วนมากเขาจะเป็นการบูทแบบหมุนนะครับมันจะขึ้นมาแล้วก็ปาดได้เลยเดี๋ยวสอนการบูทเลยนะสอนบูทได้ไหมเดี๋ยวเอาไปคลิปหน้าแล้วกันนะบูทอะ คลิปนี้ค่อยว่ากันแล้วกันเด้อมา คลิปนี้จะมาสอนเล่นปากหลามเนาะมาเดี๋ยวเห็นไหมหลบได้เลยเดี๋ยว หลบ แทงได้เลยนี่เขาหลบปุ๊บแล้วก็บูท นี่ ประมาณนี้เห็นไหม เห็นไหม ดูเอานี่ หรือแบบสมมุติถ้าใครกันพลาดนะครับก็กลัวแบบว่าเขาจะแทงเราได้เราก็กดค้างไว้เลย อันนี้คือเขาพลาดแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยอันนี้คือตายเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้สมมติมันมีอะไรอีกวะน้องมันนึงพี่ต้องสอนอะไรอีกวะหมดแล้วมั้ง เล่นก็จะน่าจะเล่นประมาณนี้แหละใช่ไหมหมดแล้วแหละเอ้ยลืมสอนแทงยาวลืมสอนแทงยาวนี่หว่า ลืมสอนแทงยาวแทงยาวก็ง่ายๆครับเป็นเดี๋ยวบอกแทงยาวก็คือสมมุติเราอยู่ไกลๆอย่างนี้ใช่ไหมเรากดธรรมดาไปเลยกดอย่างนี้ไปเลย มันจะแทงเข้าไปหาเลยเห็นไหม อย่างนี้เลยดูนะดูนะดูนะ เห็นไหมอันนี้ตัววาร์ปเข้ามาใกล้นะนึงนะออกไกลๆแบบนี้แล้วก็กดแทงเข้าไปเลย ตัวก็จะแทงยาวเข้าไปหาประมาณนี้ แทงยาวก็เอาไว้เล่นแบบจังหวะแบบเขาอยู่ไกลๆแล้วก็แทงเข้าไป ถ้าอยากให้มันล็อกตัวก็กดคลิกหนึ่งทีครับปุ๊บแล้วก็กดคลิกขวาค้างไว้เลยให้มันดูดเข้าไป แค่นี้ดู นี่แค่นี้ แล้วก็ไอการแทงยาวก็สามารถอีโมได้เหมือนกันน้องลองวิ่งหน่อยลองวิ่งไปลองวิ่งไป วิ่งไปสมมุติว่าเองเป็นศัตรูนะกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยปีนเกาะขาโดดหน่อย ลองวิ่งลองวิ่งมา ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึง นี่เห็นไหม ถ้าเขาตัวเซปุ๊บแล้วก็อีโมได้เลยอย่างนี้เลย เห็นน่าจะเห็นแบบ step นี้ในพวกนักแข่งเขาเล่นกันเลยแบบใน story ที่เขาชอบเล่นกันเนาะชอบวิ่งไปเก็บพวกตัวหลุดอะตัวหลุดพวกไม้อะไรเงี้ย ชอบวิ่งไปแทงหลังปุ๊บแล้วก็อีโมชักนมอะใช้บ่อย step อย่างเงี้ย ก็น่าจะมามีประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวพี่จะมาลอง1-1กันเลยอันนี้แบบจริงจังเลยนะแบบให้น้องทาโร่เขาแบบ เกาะก็ได้เกาะก็ได้นึงเดี๋ยวพี่ดูเกาะพี่แป๊บนึงนะ ไม่มี เดี๋ยวให้น้องทาโร่เล่นจริงจังจริงๆจังๆเลยแบบให้หมุนได้เลยนะอันนี้คือหมุนได้เรียบร้อยแล้วนะ ก็พี่อาจจะแพ้นะครับเพราะว่า ไม่เก่งแค่นั้นแหละตรงเลย แต่รู้พื้นฐานแค่นั้นมา เดี๋ยวแทงยาวเข้าไปป้าบหนึ่งที อันนี้คือทาโร่เตรียมหมุนแล้ว ดู อันนี้คือทาโร่หลบได้เราก็ปั๊มยาหลบ ดู เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้ทาโร่ไม่ได้หมุนเลยอ่ะอันนี้ เราลืมใส่เกราะด้วยนี่หว่าลืม มาอีกตามมาทาโร่
เอาแบบตึงๆจนแพ้หรือว่าจะเอาแบบเฉย
เอาตึงๆเลยน้องตึงๆมาตึงๆมาตึงๆมานี่ มีแทงยาว เห็นไหม ดู ฮะ ก็ดูได้เลยนะ step การปั๊มยาอะไร step แบบพี่ไม่รู้ว่าพี่ step ของพี่มันไม่เหมือนใครอยู่แล้วอะพี่เล่นอะ แล้วแต่ตัวเองเลยอันเนี้ย step อะ ดู เฮ้ยบูทยากว่ะ เนี่ยหนึ่งจั๊ว ฮะ พี่ค้างหนึ่งแล้วไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งทาโร่ไม่ทันละ คีย์บอร์ดมันกดไม่ค่อยติดอะไม่รู้เป็นเลย มาก็ตอนนี้ผมแพ้นะมาต่อ อนุมัติที่อะไรเนี่ย เฮ้ยรถที่อะไรวะเนี่ยมา ต่อ นี่แทงยาว เรียบร้อย ตอนนี้ก็น่าจะชนะ สักกี่ win เนี่ยน้องมาสัก5 win เนาะอันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 1-1ใช่ไหม 1-1 1-1อันนี้น่าจะ1-1มาเดี๋ยวมาต่อกันสัก5 win แล้วกันเนาะคลิปจะได้นานๆหน่อย เล่นให้ดูเลย ดูปุ่มได้นะครับช็อตที่อีโมหรืออะไรเงี้ย เรียบร้อย อันนี้คือน้องเขาปล่อยคลิกขวานะเดี๋ยวจะมาสอนลำอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนลำโอเค เตรียมตัวนะน้องเดี๋ยวพี่อัดวันนี้แม่งเสร็จเลยวันเดียวเลย มาอันนี้ 2-1แล้ว2 win ที่ win พี่ win 2 win ละ อันนี้ก็คือ step ปั๊มยาหลบนะครับ เรียบร้อย แทงยาวใส่ นี่ สมมุติถ้าโดนหมุนนะครับเราก็สามารถสวนได้เหมือนกันนะ แบบเมื่อกี้เลย เห็นพี่ปะสมมุติถ้าเห็นว่าเขาจะหมุนแล้วก็แทงไปเลย คือหมุนนะมันต้องใช้วงในการสวิงในการหมุนเยอะอยู่แล้วนี่ อ้าวไม่ทันแล้วการจะอีโมสวยซะหน่อย ตาย 3-1 แล้วนะครับมา แม่งเอ้ยช็อตเมื่อกี้กับอีโมสวนเลยอ่ะแทงปุ๊บแล้วอีโมเลยอ่ะ ถ้าทำมาหาแดกกันน้อง มาตา ฮะ เล่นออกว่ะ มาดิ เรียบร้อย มา อันนี้คือ step ที่พี่สอนไปหมดเลยนะดูนะ ยกเว้นบูทนะบูทไม่ได้สอนนะครับ อาจจะมีแค่บูทอย่างเดียวที่ไม่ได้สอนแต่ว่า step การแทงมีดก็น่าจะเห็นแล้วล่ะดูเห็นไหม เรียบร้อยตายอันนี้หมุนร้อยหมุนเร็วนะหมุนเร็วเท่าไหร่ละ2-3ใช่ไหม เนี่ยทาโร่ขอ step แบบเมื่อกี้ใหม่ได้ไหมเดี๋ยวจะลองหลบให้ดูจะลองเล่นหลบให้ดูสมมติถ้าแบบคนดูผมไปเจออะไรอย่างนี้มาใช่ไหมแบบไอ้พวกอะมนุษย์อะไอ้พวกเดนคนเขาทำกันอะแบบเนี้ย เดี๋ยวลองดู